ผมสตีฟยีนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรม Zoom Zoom Cloud Meeting นะครับ บนเครื่อง MacBook นะหรือเครื่อง พี ซี นะครับ ใช้เหมือนกันเลยนะครับ ใช้เหมือนกันเลยนะครับ วิธีง่ายๆนะครับ ก็ตามนี้เลยครับ ให้คุณนะครับเข้าสู่หน้าเว็บไซต์นะครับ เอช ที ที พี นะครับนะ colon slash slash นะครับ zoom us นะครับ หรือถ้าเข้าไม่ถูกนะครับ ก็เข้าไปที่ Google นะครับ เราพิมพ์ว่า Zoom Cloud Meeting นะครับ ลิงก์แรกเลยนะครับ ลิงก์แรกเลยนะครับ จากนั้นนะครับ คุณจะเข้าสู่หน้าตาแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่คุณจะสมัคร Zoom เนี่ย ให้คุณมีอีเมล Account ก่อนนะครับ คุณมีอีเมล Account ก่อนนะครับ คุณจะสมัครอีเมลจากที่ไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าดีๆเลยนะครับ แนะนำให้เป็น Gmail นะครับ แนะนำให้เป็น Gmail จะดีกว่านะครับผม จากนั้นเนี่ยก็เข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์ของตัว Zoom นะฮะ แล้วก็ทำการ sign up ฟรีได้เลยนะครับ โอเค รอแป๊บหนึ่งนะ จากนั้นตรงนี้นะครับ ให้ใส่เป็นอีเมล Account ของเราไปนะครับ ผมก็จะใส่ WAG Online Room สี่ แล้วกันนะฮะ แล้วก็กด sign up แล้วกด sign up อีกครั้งหนึ่งครับนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับทาง Zoom เนี่ยฮะเขาจะส่งอีเมลเพื่อเข้าไปยืนยันนะครับ เพื่อเข้าไปยืนยันในอีเมล Account ของเรานะครับ เพื่อเข้าไปยืนยันในอีเมล Account ของเรานะครับนะฮะก็นี่ครับเข้าไปที่อีเมลของเรานะครับ จากนั้นเนี่ยเข้าพอเข้าไปที่อีเมลของเราแล้วเนี่ย เราก็กดเข้าไปที่อีเมลที่เขาส่งมา แล้วกด activate account ครับอ่าจะกลับเข้ามาสู่หน้าตาของ Zoom Welcome to Zoom นะฮะ จากนั้นเนี่ยให้เราใส่ชื่อของเราครับ ในที่นี้ผมขออนุญาตใส่ชื่อเป็น W A G Online นะครับ อ่า นะครับ W A G Online นะครับ แล้วข้างล่างเนี่ยผมขอใส่เป็น Room สี่นะนะครับ W A G Online Room สี่ ช่องนี้ผมขอใส่เป็น password นะฮะ ก็คือเป็น password นี่แหละฮะ นะครับ อ่า แล้วก็ยืนยัน password อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค จากนั้นกด continue ครับ โอเค ในที่นี้ผมขอ save password ผมไว้แล้วกัน เดี๋ยวผมจำไม่ได้นะครับ พอเข้าสู่หน้านี้นะครับ ให้เราทำการข้ามไปเลยนะครับ เพราะว่านี้มันเป็นหน้าให้เราชวนเพื่อนนะครับ ก็ข้ามไปเลย skip ไปครับ กด skip ไปเลยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นลิงก์นะครับของของเราเอง ส่วนตัวของเราเองเป็น คือเวลาจะถ้าเราจะทำห้องเนี่ยก็เป็นห้องส่วนตัวของเรา ก็เป็นลิงก์นี้นะครับ แต่ว่าอันนี้เราจะจะสมัครเพื่อเข้าประชุมห้องอื่นนะครับ สมัครเพื่อเพื่อเข้าประชุมห้องอื่นนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เรากดที่ to my account อ่า go to my account นะครับ อ่า ก็อย่างเงี้ยคือการลงทะเบียนเสร็จสิ้นแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อเรา นะเวลาเราล็อกอินเข้าเครื่องอื่นเนี่ย ก็จะเป็นโชว์ชื่อนี้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยครับให้เราการออกไปเลยครับ โอเค ออกไปเลยนะครับ ออกไปทั้งหมดให้หมดเลยครับ อ่า นะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะใช้นะครับ หรือว่าเข้าไปประชุมเนี่ยนะฮะ นะก็ให้เข้าปกติแล้วของเว็บไซต์นะครับ ก็ให้เข้าปกติเลยนะครับ สมมติว่าเราเข้ามาสู่หน้าหลักก่อนนะครับ นะครับ เราเลือกที่นี่นะครับ เลือกที่ Join Meeting ก็ได้นะครับ เลือกที่ Join Meeting นะครับ เดี๋ยวนะ ผมขอ log out ออกออกก่อนนะ อ่า ผมขอ log out ออกจากอันนี้ก่อน โอเคนะครับ ให้เราเลือกนะครับที่ Join Meeting ตัวนี้นะครับ นะครับ จากนั้นเนี่ย อันนี้คือเราต้องการที่จะเข้าไปประชุมแล้วนะ นะครับ จากนั้นเนี่ย ก็ให้เราทำการใส่เลขห้องที่เราต้องการประชุมเข้าไปประชุมนะครับ ก็ของ WAG ก็จะเป็น อ่า ห้าเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็ เก้าสองเก้า นะครับ นะครับ แล้วก็ สองหนึ่งหนึ่งเก้า นะครับ แล้วก็กด join นะครับ พอกด join เนี่ย มันจะเข้ามาให้เรานะครับ ใส่ อ่า เนี่ยครับ มันจะเข้ามาให้เราเนี่ย อ่า โหลด โหลด ดาวน์โหลดตัวโปรแกรม Zoom ลงเครื่องก่อนนะครับ เราถึงจะ แล้วเราก็ล็อกอินเข้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ผมก็จะขอออกไปก่อน เพราะว่าอันนี้ผมมีอยู่ในเครื่องแล้ว มันก็เลยโชว์แบบนี้นะฮะ มันมีอยู่ในเครื่องแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอ back กลับไปนิดนึงนะครับ อ่า มันก็จะให้ดาวน์โหลดโปรแกรม แต่ว่าอีกวิธีหนึ่งเราให้เราทำการ sign in ครับ sign in นะครับ แล้วก็ใส่อีเมล account ของเราไปนะครับ ออนไลน์นะครับ นะครับ แล้วก็ใส่รหัสนะครับ โอเค แล้วกด sign in นะครับ ทีนี้เนี่ย มันจะเข้าสู่หน้าจอ Account ของผมปกติ แต่ว่าถ้าคนใหม่ๆนะครับ คนใหม่ๆนะครับ นะครับ อ่า ที่ยังไม่เคยเข้าแบบนี้นะครับ มันจะ มันจะโชว์ให้เป็นดาวน์โหลดตัวโปรแกรม แต่ว่าของผมเนี่ยมีตัวโปรแกรมอยู่ในเครื่องแล้วนะครับ มีตัวโปรแกรมเนี่ยอยู่ในเครื่องแล้วนะ ตัวนี้นะครับ มันก็เลยไม่ขึ้นหน้านั้นแล้วนะครับ นะฮะ มันก็เลยไม่ขึ้นหน้านั้นแล้วนะครับ ทีนี้สมมติว่า อ่า ถ้าเราต้องการประชุมนะครับ อันนี้ผมขอ log out ออกไปก่อนนะ นะครับ อ่า นะครับ ถ้าเราต้องการประชุมเนี่ย หลังจากที่เราดาวน์โหลดตัวโปรแกรมมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ นะครับ อ่า เราไปที่นี่ใช่ไหมเมื่อกี้ อ่า ไปที่ Join Meeting นะครับ อีกทีนึงแล้วกันนะฮะ นะครับ ใส่รหัสเข้าห้องนะครับ อ่า นะครับ ประมาณนี้นะ โอเค แล้วกด Join โอเคไหมครับ มันจะมีตัวโปรแกรมให้มาดาวน์โหลดนะครับ มันจะมีตัวโปรแกรมขึ้นให้มาดาวน์โหลด ตรงนี้เราก็ทำการดาวน์โหลดลงเครื่องเรานะครับ จากที่เราดาวน์โหลดโปรแกรมมาลงบนเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ ถ้าเป็นเครื่อง พี ซี นะครับ จะเป็นรูปแบบนี้นะครับเครื่อง Mac ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ แล้วก็เครื่อง พี ซี ก็จะเป็นรูปของตัว Zoom เหมือนกัน ก็คล้ายๆแบบนี้นะครับนะจากนั้นเนี่ยให้เราทำการคลิกตัวโปรแกรมขึ้นมาครับนะครับ มันจะเข้าสู่หน้าต่างแบบนี้นะครับ บนเครื่อง Mac กับเครื่อง พี ซี จะคล้ายๆกันเลยนะครับผม จากนั้นเลือกที่ Join Meeting นะครับ แล้วก็ใส่รหัสห้องนะครับอ่าใส่รหัสห้องนะครับ ตรงนี้ก็ตั้งเป็นชื่อเรานะครับ แล้วก็กด Join เลยครับ โอเค รอสักครู่หนึ่งนะฮะ โอเค โอเค หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็กดอันนี้ออกไปครับ กด อ่า กดสีเขียวแล้วกัน กดด้าน กดสีเขียวแล้วกันนะฮะ เพื่อ Join Audio แต่ที่จริงแล้ว คนที่เข้ามาในห้องเนี่ยนะครับ ไม่ได้ใช้เสียงอยู่แล้วนะครับ เพราะคุณได้ฟังอย่างเดียวนะครับ นะทาง ทางผู้ดูแลห้องเขาก็จะปิดเสียงของคุณออกไปนะครับ อันนี้ผมก็จะขอปิดก่อน โอเคนะครับ อันนี้ผมจะขอปิดไปก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นห้องประชุมนะครับ คุณก็สามารถเข้ามาในห้องประชุมของเราได้ประมาณนี้นะครับ วิธีนี้นะครับ อ่า ก็วิธีการใช้นะครับ Zoom บนเครื่องคอมพิวเตอร์ก็มีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ